เอาละครับกราบที่ผมมาพบกันแล้วผมรับไม่จ่ายระบบกัดรอบพสวรรค์นะผมวันนี้เป็นตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยสาม ถึงตอนที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่ นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานดีกว่าครับ ในไม่ช้าข่าวที่ว่าตระกูลกินทั้งหมดได้ถูกกวาดล้างออกไปจนหมดแรงมันก็ทำให้บุตรให้เต่าหลายคนทำการถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอกมันเป็นเวลานานมากแต่ที่ตระกูลกินกินกลายเป็นสิ่งที่พวกเขาหวาดกลัวที่สุดและพวกเขาไม่กล้าแม้แต่จะออกจากโลกโบราณต้องห้ามเพราะด้วยความกลัวที่ว่าพวกเขาจะพบกับตระกูลกินกินแต่ในเวลานี้ทุกอย่างก็ได้จบลงแล้วในตอนนี้ตระกูลกินกินได้ถูกลบล้างออกไปจนหมดแล้วพวกเขาไม่จำเป็นจะต้องกังวลอีกต่อไปดังนั้นบุตรเทพเต่าจำนวนมากจึงได้ออกจากโลกโบราณต้องห้ามโดยพวกเขาเดินทางไปทั่วทั้งอาณาจักรเตาซาและกอรังดังก็ได้กลับมาควบคุมอาณาจักรเตาซานอีกครั้งแต่ในทางกลับกันเย่เทียนได้เดินทางกลับมายังโลกมนุษย์และทำการเปลี่ยนฝนดังสันโตภายในปัจจุบันเย่เทียนยังไม่ถึงจุดสูงสุดของบทอาณาจักรครึ่งขั้นในขอบเขตทุกสรรพสิ่งด้วยซ้ำและเขาจำเป็นจะต้องฝึกฝนเป็นระยะเวลาหนึ่งเพื่อที่จะสามารถยกระดับไปยังจุดสูงสุดของพระรุดอาณาจักรครึ่งขั้นในขอบเขตทุกสรรพสิ่งได้จากนั้นเขาก็จะทำการยกระดับกลายเป็นบุตรอาณาจักรครึ่งขั้นในขอบเขตแห่งการหลอมรวมนั่นเองซึ่งมันจะทำให้ความแข็งของเขาพุ่งสูงขึ้นไปอย่างมากและด้วยความแข็งภายในปัจจุบันของเขามันไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในขอบเขตสรรพสิ่งอีกต่อไปในเย่เทียนที่ทำการปิดการฝึกฝนและในคราวนี้เย่เทียนก็ได้เข้าสู่หอคอยแห่งการต่อสู้นรกแห่งสงครามถ้าหากจะเปรียบเทียบกับโลกมนุษย์สภาพแวดล้อมในการบำเพ็ญภายในหอคอยแห่งการต่อสู้นั้นดีกว่าไปอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันมีสมบัติมากมายที่ช่วยในการเข้าใจวิธีต้องห้ามซึ่งบางชิ้นยังเหนือกว่ารูปปั้นหินต้นกำเนิดเฮรันด้วยซ้ำรูปปั้นหินต้นกำเนิดเฮรันนั้นล้ำค่าไปอย่างมากและแม้แต่อาณาจักรทวยเทพนสวรรค์มันก็ยังถือว่าเป็นสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดแต่สำหรับหอคอยแห่งการต่อสู้แล้วรูปปั้นหินต้นกำเนิดเฮรันนั้นพวกมันไม่ได้มีค่ามากเกินไปในอดีตเย่เทียนไม่รู้ว่ารูปปั้นหินต้นกำเนิดเฮรันนั้นมันได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อทำการเลียนแบบสิ่งมีชีวิตชนิดใดแต่ตอนนี้เย่เทียนสามารถรู้ได้แล้วรูปปั้นหินต้นกำเนิดเฮรันนี้คือผู้ตนที่สบรังและมีร่องรอยของเจนงของสิ่งมีชีวิตต้องห้ามในขอบเขตมหุอาณาจักรระดับผู้จงโคพันซึ่งเขาได้ทำการแปลงเจจำนงของเขามาไว้ในรูปปั้นหินต้นกำเนิดเฮรันการที่เขาสร้างสมบัติดังกล่าวขึ้นมานั้นมันจะสามารถทำให้สิ่งมีชีวิตอื่นๆสามารถเข้าใจวิธีต้องห้ามแบบของมือและลู่ทางของวิธีต้องห้ามได้แต่สมบัติดังกล่าวก็ถือว่าเป็นสมบัติที่พบโดยทั่วไปภายในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ต้องห้ามแบบของมือ และแน่นอนว่าเย่เทียนเองก็ไม่ได้ทิ้งโอกาสในการว่าใจรูปปั้นหินต้นกำเนิดเฮรันเช่นกันเขาได้ส่งร่างกระรอกของเขาเข้าไปในภูเขาดามินเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับรูปปั้นหินต้นกำเนิดเฮรันและในขณะเดียวกันเขาก็ได้ส่งร่างกายหลักของเขาเข้าไปในหอคอยแห่งการต่อสู้เพื่อใช้สมบัติบางอย่างภายในหอคอยแห่งการต่อสู้เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับที่ได้รับต้องห้ามและทำการฝึกฝนรูปทางต่างๆในกรณีแบบนี้ความเร็วในการวัดใจของเย่เทียนจะรวดเร็วไปอย่างมากและจากการคาดเดาของเขามันคงจะไม่ใช้เวลานานมากนักก่อนที่เย่เทียนจะสามารถยกระดับไปยังจุดสูงสุดในขอบเขตทุกสรรพสิ่งได้แถมเขาจะสามารถยกระดับไปยังขอบเขตแห่งการหลอมรวมได้ในไม่ช้าอีกด้วยภายในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ต้องห้ามอย่างของมือมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ไม่จำเป็นจะต้องรีบร้อนที่จะยกเขารวมเพราะพวกเขาจำเป็นจะต้องสะสมรากฐานให้มากที่สุดแม้กระทั่งการฝึกฝนที่ได้รับบางอย่างก็ตามหรือแม้แต่ผ่านการทดสอบบางประเภทแต่เย่เทียนไม่จำเป็นจะต้องทำเช่นนั้นเพราะการที่เขาสามารถสังหารบุตรอาณาจักรส่วนเทียนได้และมันมีอะไรจำเป็นที่ทำให้เขาจะต้องสะสมอีกต่อไปดังนั้นในเวลานี้เย่เทียนจึงเลือกที่จะปิดไมโครโฟนและแล้วเวลาก็ได้ผ่านไปทีละนิดซึ่งในเวลาเดียวกันเย่เทียนก็ไม่ได้หยุดทำการฝึกฝนร่างกายศักดิ์สิทธิ์และเขาเองก็ทำการฝึกฝนทักษะศักดิ์สิทธิ์ด้วยเช่นกันพูดง่ายๆก็คือเย่เทียนได้ใช้เวลาอย่างเต็มที่และไม่ได้เสียเวลาไปโดยประโยชน์เลยในช่วงพริบตาเวลาก็ผ่านไปนับแสนปีในวันนี้ในที่สุดรากฐานการเพาะของเย่เทียนก็ได้รับการยกระดับมาถึงจุดสูงสุดของขอบเขตทุกสรรพสิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วและวิธีต้องห้ามก็ได้ถูกยกระดับอยู่ในระดับสูงสุดในขอบเขตทุกสรรพสิ่งแล้วเช่นกันและวิธีของร่างกายของเขาก็อยู่ในระดับสูงสุดในขอบเขตทุกสรรพสิ่งแล้วอาจกล่าวได้ว่าตราบใดที่เขาทำการยกระดับอีกครั้งเขาก็จะสามารถทะลวงขอบเขตทุกสรรพสิ่งและได้กลายเป็นบุตรอาณาจักรในขอบเขตแห่งการหลอมรวมได้อย่างแน่นอนซึ่งขั้นตอนเหล่านี้ไม่ได้เป็นเรื่องยากสำหรับเขาเลยทะลวงมันอีกครั้งเย่เทียนได้กล่าวออกมาตุ้มภายใต้อิทธิพลของการหลอมรวมของวิธีแห่งเตาต้องห้ามและวิธีของร่างกายรากฐานการเพาะของเย่เทียนก็ได้ถูกทะลวงและร่างกายของเขาก็เริ่มจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพและเหตุการณ์ครั้งนี้เย่เทียนก็ต้องการที่จะยกระดับมันภายในหอคอยแห่งการต่อสู้แห่งนี้เพราะภายในหอคอยแห่งการต่อสู้แห่งนี้มันยังมีสถานที่พิเศษในการยกระดับโดยเฉพาะซึ่งมันสามารถเติมเต็มความต้องการพลังงานของเขาในการยกระดับได้อย่างเต็มที่ซึ่งมันทำให้เขาไม่จำเป็นจะต้องใช้สมบัติใดๆเพื่อช่วยในการยกระดับของเขาแต่ด้วยพลังงานจำนวนมากที่ได้หลั่งไหลเข้าสู่ร่างกายของเย่เทียนมันก็จะช่วยให้เขาทำการทะลวงได้ง่ายยิ่งขึ้นหลังจากนั้นไม่นานการยกระดับของเย่เทียนก็เสร็จสมบูรณ์และเขาก็สามารถเข้าสู่ขอบเขตแห่งการหลอมรวมได้สำเร็จความแข็งแกร่งของเราน่าจะถึงระดับที่น่าสะพรึงกลัวมากแล้วมันแข็งแกร่งไปอย่างมากเย่เทียนได้ยินขึ้นเขาสามารถรับรู้ได้ถึงพลังที่น่าสะพรึงกลัวที่กำลังปลดปล่อยออกมาอย่างต่อเนื่องภายในร่างกายของเขาในเวลานี้เขานั้นเหนือกว่าตัวเองก่อนหน้านี้ไปอย่างมากพลังการต่อสู้แบบทั่วไปของเราภายในปัจจุบันมันควรจะเทียบได้กับพลังต่อสู้ในขอบเขตแห่งการหลอมรวมพระที่แปดและเมื่อใดก็ตามที่เราเปิดใช้ร่างกายศักดิ์สิทธิ์ความเป็นนิรันดร์และความเป็นอมตะ เราก็ควรจะสามารถยกระดับไปสู่ขอบเขตแห่งการหลอมรวมขั้นที่เก้าได้แต่ถ้าเราไปใช้งานของวิถีสูงสุดพลังการต่อสู้ของเราก็คงจะอยู่ในระดับที่จำกัดในขอบเขตแห่งการหลอมรวมขั้นที่เก้านั่นเองเย่เทียนสงสัยว่าเขาจะสามารถที่จะกลับเราบุตรอาณาจักรระดับสูงภายในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ต้องห้ามเป็นของมืดหรือไม่และยิ่งไปกว่านั้นเขาเพิ่งจะยกระดับเข้าสู่ขอบเขตแห่งการหลอมรวมมันยังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาจะต้องปรับปรุงอีกมากและมันยังมีพื้นที่อีกมากมายสำหรับการพัฒนาทักษะศักดิ์สิทธิ์และร่างกายศักดิ์สิทธิ์ของเขาเราจำเป็นจะต้องทำให้ขอบเขตแห่งการบ่มเพาะของเราในขอบเขตแห่งการหลอมรวมมั่นคงเสียก่อนและทำให้ลู่ทางของวิถีต้องห้ามและพลังงานทางกายภาพของเรากลายเป็นหนึ่งเดียวอย่างสมบูรณ์ให้ได้สักก่อนเราจะไม่ได้มีเวลาในการปรับปรุงด้านอื่นๆแต่การที่ทำให้วิถีของลู่ทางต้องห้ามและพลังงานทางกายภาพให้กลายเป็นหนึ่งเดียวได้นั้นจำเป็นจะยกระดับลู่ทางของวิถีต้องห้ามระดับทั่วไปให้ลู่ทางของวิถีต้องห้ามไปอยู่ในเขตความสมบูรณ์แบบให้ได้และพลังงานทางกายภาพเองก็จำเป็นจะต้องถูกยกระดับให้ไปอยู่ในขอบเขตความสมบูรณ์แบบในขอบเขตแห่งการหลอมรวมเช่นกันหลังจากนั้นก็จะต้องทำว่าใจความหมายที่แท้จริงของพระบุรุษแห่งอาณาจักรและถ้าหากทำการขัดเกลาร่างกายต้องห้ามได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วพวกเขาก็จะสามารถโจมตีขอบเขตบุตรอาณาจักรที่อยู่ในขอบเขตที่จำกัดได้แล้วแต่มันก็ใช้เวลานานมากเกินไปกว่าที่จะสามารถยกระดับไปถึงขอบเขตที่จำกัดได้แม้แต่ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ต้องห้ามของมือผู้ที่เรียกว่าบุตรศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมีทรัพยากรอยู่มากมายยังต้องติดอยู่ในระดับที่จำกัดเป็นเวลานานดังนั้นการเย่เทียนต้องการที่จะยกระดับไปอยู่ในระดับที่จำกัดได้ในเวลาอันสั้นนั้นมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยในเวลาเดียวกันที่เทียนกำลังเป็นฝึกฝนปราจารย์จินเชิญปราจารย์กรรมกรและปราจารย์ทเซฟาพวกเขาก็มีความก้าวหน้าไปอย่างมากเช่นกันพวกเขาได้ทำการแลกเปลี่ยนทรัพยากรทั้งหมดของโลกโบราณต้องห้ามที่ว่าเขาครอบครองเพื่อทำการแลกเปลี่ยนคะแนนมากมายจากหอคอยแห่งการต่อสู้พวกเขานั้นต้องการที่จะแลกเปลี่ยนมรดกและทรัพยากรที่เป็นประโยชน์ต่อพวกเขาดังนั้นความแข็งแกร่งว่าเขาจึงได้แข็งแกร่งมากกว่าเมื่อก่อนไปอย่างมากถ้าหากวัดความแข็งแกร่งตามดินแดนศักดิ์สิทธิ์ต้องห้ามในความมืดแล้วในเวลานี้ปราจารย์กรรมกรมีพลังต่อสู้ของบุตรอาณาจักรครึ่งขั้นในขอบเขตแห่งการรวมรวมระดับที่ห้าส่วนปราจารย์ไฮไซฟาและปราจารย์จินเฉินพวกเขามีพลังต่อสู้ที่สามารถที่จะกลับขอบเขตแห่งการรวมรวมขั้นที่สี่สำหรับปราจารย์แห่งคนเขาเฟิงซาความแข็งแกร่งของเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงเพราะเนื่องจากร่างนี้เป็นเพียงร่างวัตตามันไม่สามารถที่จะพัฒนาความแข็งแกร่งได้และในวันนี้ปราจารย์คนเขาเฟิงซาก็ได้ส่งคำเชิญให้กับเย่เทียนเพื่อทำการหารือกันเกี่ยวกับเรื่องหนึ่งเดียนเย่เทียนที่เดินทางมาในที่แห่งนี้ปราจารย์แห่งกฎวิถีโลกโบราณต้องห้ามกำลังจะถูกยกระดับแล้วปราจารย์คนเขาเฟิงซันได้กล่าวออกมามันกำลังจะยกระดับอย่างนั้นหรือท่านหมายความว่าโลกโบราณต้องห้ามกำลังจะยกระดับกลายเป็นโลกโบราณต้องห้ามที่แท้จริงอย่างนั้นหรือเย่เทียนรู้สึกประหลาดใจถูกต้องแล้วปราจารย์คนเขาเฟิงซานได้พยักหน้าออกมาเดิมทีมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่มันจะยกระดับรวดเร็วขนาดนี้แต่ในครั้งล่าสุดที่ตระกูลกินกินได้ถูกสังหารลงไปนั้นพวกเราได้ทำการสังเวยตระกูลกินกินให้กับต้นกำเนิดของโลกโบราณต้องห้าม ดังนั้นต้นกำเนิดของโลกโบราณต้องห้ามจึงสามารถเติบโตขึ้นได้อย่างรวดเร็วนอกจากนี้ด้วยการปรากฏตัวของหอคอยแห่งการต่อสู้มันก็ได้ช่วยให้เราบุตรแห่งจักรครึ่งขั้นสามารถติดต่อกับบุตรแห่งจักรครึ่งขั้นของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ต้องห้ามแห่งความมืดได้พวกเขาจึงสามารถแลกเปลี่ยนทรัพยากรและสมบัติล้ำค่ามากมายซึ่งสมบัติที่สามารถส่งเสริมต้นกำเนิดของโลกโบราณต้องห้ามนั้นมันสามารถพบได้ทั่วไปในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ต้องห้ามแห่งความมืดและมันก็ยังเป็นสมบัติไร้ค่าภายในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ต้องห้ามแห่งความมืดแต่ดูเหมือนว่าพระราชวังจักรพรรดิแห่งสวรรค์นั้นพวกเขาจะเกรงกลัวความแข็งแกร่งของท่านเป็นอย่างมากดังนั้นพวกเขาจึงได้ทำการแลกเปลี่ยนทรัพยากรเหล่านี้เพื่อทำการสังเวยมันให้กับโลกโบราณต้องห้ามแต่ในเวลานั้นท่านกำลังล่าถอยข้าจึงไม่ได้แจ้งเรื่องนี้ให้กับท่านและยิ่งไปกว่านั้นในเวลานี้ถ้าท่านทำการตรวจสอบต้นกำเนิดของโลกโบราณต้องห้ามในตอนนี้ท่านก็จะรู้ว่ามันนั้นกำลังที่จะเปลี่ยนแปลงแต่นี้เทียนจะได้ส่งจิตสำนึกของเขาไปทำการตรวจสอบต้นกำเนิดของโลกโบราณต้องห้ามซึ่งมันปรากฏว่าต้นกำเนิดของโลกโบราณต้องห้ามนั้นมันมีความแข็งแกร่งมากกว่าเมื่อก่อนไปอย่างมากและมันก็อยู่ในช่วงเวลาที่ใกล้จะยกระดับเป็นที่เรียบร้อยแล้วดูเหมือนว่าพระราชวังจักรพรรดิแห่งสวรรค์นั้นต้องการจะเรียกตัวบุตรจากทะเลฮอไฮให้มาในที่แห่งนี้โดยเร็วสุดแต่ในเวลานั้นร่างกายหลักของข้าก็จะเดินทางเข้ามาด้วยเช่นกันแต่อาจารย์แห่งกฎวิธีข้านั้นไม่รู้ว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นภายในจักรเทพสวรรค์ในตอนนี้แต่ในเหตุการณ์ครั้งหนึ่งด้วยการกำเนิดของโลกโบราณต้องห้ามที่แท้จริงข้าเองก็เกรงว่ามันก็อาจจะเกิดสงครามขึ้นมาอีกครั้งปราจารย์ขุนเขาเฟิงซันได้ถอนหายใจออกมาเย่เทียนพยักหน้าอย่างเข้าใจแต่เขาก็ไม่ได้เกรงกลัวสิ่งใดเพราะความแข็งแกร่งของเขานั้นแข็งแกร่งขึ้นมาเป็นอย่างมากแม้ต่อหน้าบุตรแห่งจากขั้นสูงในจากทวยเทพสวรรค์เย่เทียนก็กล้าที่จะต่อสู้กับพวกมันแต่เขาก็ยังไม่แน่ใจว่าเขาจะสามารถชนะพวกมันได้หรือไม่หลังจากนั้นโลกโบราณต้องห้ามก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงในทุกวันและหลังจากผ่านไปในวันปีโลกโบราณต้องห้ามก็จะยกระดับกลายเป็นโลกโบราณต้องห้ามที่แท้จริงซึ่งผู้ตนทุกคนต่างก็เห็นได้ว่าโลกโบราณต้องห้ามนั้นกำลังจะถูกยกระดับกลายเป็นโลกโบราณต้องห้ามที่แท้จริงแล้วและการยกระดับของโลกโบราณต้องห้ามไปสู่โลกโบราณต้องห้ามที่แท้จริงมันก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสยิ่งใหญ่สำหรับทุกคนเช่นกันและโอกาสครั้งใหญ่ดังกล่าวนั้นมันจะสามารถลดระยะเวลาในการยกระดับของบุตรอาจารย์ในขอบเขตแห่งการรวมรวมไปสู่ขอบเขตระดับเกมการในขอบเขตแห่งการรวมรวมได้และตราบใดที่พวกเขามีสวรรค์มากพอมันก็ไม่ใช่เรื่องยากที่สามารถยกระดับกลายเป็นบุตรอาจารย์ได้ในคราวดีและแม้แต่สำหรับผู้ตนคนอื่นมันก็ถือว่าเป็นโอกาสที่สำคัญที่สามารถยกระดับได้อย่างรวดเร็วเช่นกันยกตัวอย่างเช่นมันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับบุตรเทพเต่าที่สามารถยกระดับจากบุตรเทพเต่าสวรรค์คดีห้าให้กลายเป็นบุตรเทพเต่าสวรรค์ขั้นเจ็ดได้ และไม่ใช่เรื่องยากสำหรับบุตรเต่าผู้ดวงโคพาที่ยกระดับกลายเป็นบุตรอาจักรถึงขั้นได้แต่แน่นอนว่าพวกเขานั้นจำเป็นจะต้องเป็นสิ่งมีชีวิตที่ในโลกโบราณต้องห้ามและแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้เกิดในโลกโบราณต้องห้ามก็ตามแต่ถ้าหากพวกเขาทำการฝึกฝนในโลกโบราณต้องห้ามมาเป็นเวลานานแล้วพวกเขาก็จะได้รับการยอมรับจากต้นกำเนิดของโลกโบราณต้องห้ามและนอกเหนือจากนั้นไม่มีทางที่โลกโบราณต้องห้ามจะมอบโอกาสที่ดีในการยกระดับให้กับพวกเขาอย่างแน่นอนและในวันนี้โลกโบราณต้องห้ามกำลังยกระดับเป็นที่เรียบร้อยแล้วดังนั้นในเวลานี้เราผู้ทรงพลังทั้งหมดจึงได้เดินทางกลับสู่โลกโบราณต้องห้ามเพราะทุกคนต่างก็รอคอยโอกาสนี้เช่นกันและแม้แต่เย่เทียนก็ตั้งตารอโอกาสนี้ไปอย่างมากเพราะแม้แต่ภายในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ต้องห้ามแห่งความมืดมันก็ยังไม่มีโอกาสเช่นนี้ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ต้องห้ามแห่งความมืดนั้นพวกมันไม่ใช่อาณาจักรเพราะภายในโซนลึกของต้องห้ามแห่งความมืดนั้นมันไม่ได้มีอาณาจักรใดๆตั้งอยู่ซึ่งโลกโบราณต้องห้ามที่แท้จริงนั้นสามารถถือกำเนิดได้ภายในอาณาจักรเท่านั้นเดนในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ต้องห้ามแห่งความมืดจึงไม่ได้มีโอกาสเช่นนี้แต่มันก็แน่นอนว่ามันยังมีโอกาสกำเนิดมาทั่วภายในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ต้องห้ามแห่งความมืดที่มีระดับสูงกว่าโอกาสของโลกโบราณต้องห้ามดังนั้นผู้ตนภายในนั้นจึงไม่ได้สนใจโอกาสดังกล่าวเลยตู้มโลกโบราณต้องห้ามได้เกิดการเปลี่ยนแปลงแรงซึ่งมันได้นำพลังชีวิตแห่งความโกลาหลดำเนินมาทั่วได้หลั่งไหลเข้าสู่โลกโบราณต้องห้ามและโลกโบราณต้องห้ามก็ได้ขยายตัวอย่างต่อเนื่องมันกำลังพัฒนาตัวเองไปสู่โลกโบราณต้องห้ามที่แท้จริงและในเวลานี้ต้นกำเนิดของโลกโบราณต้องห้ามก็ได้ปรากฏตัวให้เห็นซึ่งมันกำลังปลดปล่อยพลังต้องห้ามอันไร้ที่สุดออกมาภายในว่างเปล่าซึ่งมันกำลังส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตทั้งหมดในโลกโบราณต้องห้ามมันดูเหมือนว่าเป็นรูปทางของวิธีการกำเนิดและรูปทางการเติบโตของวิธีต้องห้ามแห่งความมืดซึ่งมันกำลังแสดงให้เห็นถึงการวิวัฒนาการของเต่าต้องห้ามที่สมบูรณ์แบบในสถานการณ์พิเศษนี้เราบุตรแห่จากครึ่งขั้นบรรพตาที่เต่าและแม้แต่บรรพที่แท้จริงก็ได้ทำการตาตาโรและเริ่มที่จะทำเข้าใจในเวลานี้พวกเขากำลังตกอยู่ในสภาวะความศักดิ์สิทธิ์และภายใต้สภาวะความศักดิ์สิทธิ์นี้พวกเขาจึงรู้สึกได้ถึงรากเหง้าที่แท้จริงของพลังแห่งเต่าภายใต้สภาวะความศักดิ์สิทธิ์ดังกล่าวและถ้าหากพวกเขาทำเข้าใจของวิถีต้องห้ามความก้าวหน้าของพวกเขาก็จะรวดเร็วไปอย่างมากไม่ว่าจะเป็นการวัดใจในด้านอื่นก็ตามความเร็วในการวัดใจของพวกเขาก็จะรวดเร็วไปอย่างมากเช่นกันดังนั้นตอนนี้ความแข็งแกร่งของทุกคนจึงได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเย่เทียนเองก็ยังคว้าโอกาสนี้และเริ่มทำวัดใจทักษะศักดิ์สิทธิ์แต่ในไม่ช้าเย่เทียนก็สามารถค้นพบได้ว่าการทำความเข้าใจทักษะศักดิ์สิทธิ์นั้นมันไม่ได้มีผลดีที่มากพอจะเห็นได้ชัดว่าระดับของทักษะศักดิ์สิทธิ์นั้นดูสูงมากเกินไปดังนั้นโอกาสที่เกิดจากโลกโบราณต้องห้ามจึงไม่ได้ส่งผลมากพอต่อทักษะศักดิ์สิทธิ์ของเขานั่นเองโดยเย่เทียนจึงเลือกที่จะทำความเข้าใจในด้านอื่นๆเขานั้นได้เลือกทำความเข้าใจในวิธีต้องห้ามในความมืดและในวิถีของร่างกายมุ่งมั่นที่จะยกระดับพวกมันให้ไปสู่ขอบเขตความสมบูรณ์แบบให้ได้เดิมทีร่างกายในวิถีต้องห้ามของเย่เทียนนั้นมันมีระดับที่น้อยกว่าหนึ่งในหมื่นแต่ในช่วงเวลาของการกำเนิดของโลกโบราณต้องห้ามที่แท้จริงความเร็วในการวัดใจของเขานั้นรวดเร็วไปอย่างมากดังนั้นปัญหาในการรวมรวมพลังทางกายภาพ และวิธีของพลังต้องห้ามนั้นจึงสามารถหลอมรวมเข้ากันได้อย่างรวดเร็วในเย่เทียนจึงได้พยายามที่จะหลอมรวมมันอย่างสุดกำลังระดับแห่งการหลอมรวมสองทับหนึ่งหมื่น สามทับหนึ่งหมื่น สี่ทับหนึ่งหมื่นเย่เทียนมีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วแต่ผู้ตนคนอื่นก็มีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็วเช่นกันปรมาจารย์จิงเฉินปรมาจารย์กำมังกรและปรมาจารย์ทาเซฟาต่างก็ทำการหลอมรวมพลังงานทางกายภาพและวิถีของพลังต้องห้ามเช่นกันแต่การขัดเกลาของพวกเขานั้นพวกเขาต้องการเพียงยกระดับรากฐานการเพาะของพวกเขาเพื่อทำการยกระดับกลายเป็นบุตรอาณาจักรให้เร็วที่สุดเรื่องที่สำคัญที่สุดภายในปัจจุบันของพวกเขาก็คือการยกระดับกลายเป็นบุตรอาณาจักรส่วนในด้านอื่นๆนั้นพวกเขาค่อยมาทำการแก้ไขพวกมันภายในอนาคตในเวลาเดียวกันบุตรไเต่าผู้จงโคพันก็เริ่มที่จะยกระดับกลายเป็นบุตรอาณาจักรครึ่งขั้นได้ทีละคนยกตัวอย่างเช่นลูกชายลูกสาวของเย่เทียนพวกเขาต่างยกระดับกลายเป็นบุตรอาณาจักรครึ่งขั้นทั้งหมดแล้วและเสี่ยวจูภรรยาของเขารวมถึงน้องสาวของเขาเย่จูก็สามารถยกระดับกลายเป็นบุตรอาณาจักรครึ่งขั้นได้เช่นกันและก็มีผู้ใดทำการฝึกฝนลู่ทางของวิถีสูงสุดเพราะสำหรับพวกเขาแล้วมรดกลู่ทางของวิถีสูงสุดนั้นมันยากมากเกินไปและมันแทบจะไม่เหมาะสมสำหรับพวกเขาแต่อย่างไรก็ตามเย่เทียนก็เลือกมรดกของร่างกายศักดิ์สิทธิ์ที่ค่อนข้างเรียบง่ายให้กับพวกเขาเขาเน้นในทำการแลกเปลี่ยนมรดกของร่างกายศักดิ์สิทธิ์มาจากนิกายศักดิ์สิทธิ์แห่งสงครามที่มันมาพร้อมกับทรัพยากรในการบ่มเพาะโดยเฉพาะดังนั้นมันจึงแทบไม่มีอันตรายแต่ร่างกายศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ไม่ได้ทรงพลังมากนักแต่ถ้าพวกเขายังอยู่ในอาณาจักรนี้การที่พวกเขามีร่างกายศักดิ์สิทธิ์มันก็ยังพอได้ที่จะสามารถบดขยี้ทุกสิ่งได้และด้วยการฝึกฝนร่างกายศักดิ์สิทธิ์พวกเขาจึงไม่ได้พยายามที่จะยกระดับไปยังขอบเขตพุทธจักรกึ่งขั้นในตอนแรกแต่ด้วยโอกาสในตอนนี้พวกเขาจึงได้เลือกทำการทำลายพนากาเพื่อยกระดับกลายเป็นพุทธจักรกึ่งขั้นและรากฐานการเพาะของพวกเขานั้นค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากพอแล้วมันเพียงพอที่สามารถที่จะกลับพุทธจักรกึ่งขั้นระดับทั่วไปในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ต้องห้ามความมืดและไม่ได้อ่อนแอไปกว่าพุทธจักรกึ่งขั้นที่อยู่ในระดับสูงภายในอาณาจักรแห่งนี้เลยปรมาจารย์ตาธรรมะปรมาจารย์เฟิงซูปรมาจารย์พระพุทธรูปทองคำและปรมาจารย์แห่งพระราชวังมากมายที่อยู่ในขอบเขตทุกสรรพสิ่งจากพระราชวังจาพัดแห่งสวรรค์ก็จะยกระดับกลายเป็นพุทธจักรกึ่งขั้นในขอบเขตแห่งการรวมรวมพีระคนการที่สามารถยกระดับกลายเป็นบุตรอาณาจักรครึ่งขั้นในขอบเขตแห่งการรวมรวมได้เป็นจำนวนมากนั้นนี่มันถือว่าเป็นความเจริญรุ่งเรืองไปอย่างบ้าถ้าหากเป็นเมื่อก่อนพวกเขาจะแทบจะไม่สามารถจินตนาการได้ถึงเรื่องนี้แน่นอนและในเวลานี้ออร่าของพุทธอาณาจักรก็ได้แทรกซึมออกมาเพราะมันได้มีพุทธอาณาจักรครึ่งขั้นในขอบเขตแห่งการรวมรวมประสบความสำเร็จในการยกระดับกลายเป็นพุทธอาณาจักรได้สำเร็จและคนผู้นี้ก็ไม่ใช่ใครอื่นนอกเสียจากปราจารย์ดิงเทียนก่อนหน้านี้ปราจารย์ดินเทียนนั้นอยู่ในขอบเขตความสมบูรณ์แบบในขอบเขตแห่งการรวมรวมและเมื่อพลังของวิธีของตาตองห้าและร่างกายของเขารวมรวมเข้าด้วยกันเป็นหนึ่งเดียวซึ่งมันได้มากกว่า เก้า สิบเปอร์เซ็นต์ แถมปราจารย์ดินเทียนยังสามารถเข้าใจความลับของบทอาณาจักรได้เกือบจะทั้งหมดแล้วดังนั้นในตอนนี้ภายใต้กำเนิดของโลกโบราณต้องห้ามที่แท้จริงขอเพียงแต่จะสามารถหลอมรวมร่างกายทางกายภาพและพลังของวิถีต้องห้ามได้อย่างสมบูรณ์เท่านั้นแต่เขายังสามารถเข้าใจความลับทั้งหมดของมนุษย์อาณาจักรได้อีกด้วยซึ่งมันสามารถทำให้เขาทำลายพนักกาและยกระดับกลายเป็นบุตรอาณาจักรได้สำเร็จแต่แน่นอนว่าเขานั้นเป็นเพียงบุตรอาณาจักรทั่วไปเท่านั้นและความแข็งแกร่งของเขาก็ยังอ่อนด้อยมากกว่าเย่เทียดังนั้นถึงแม้เขาจะทำการยกระดับได้สำเร็จเขาก็ยังจำเป็นจะต้องทำการฝึกฝนต่อไปแม้ว่าอาจารย์คนเขาเฟิงซาจะทำความเข้าใจในการครั้งนี้เช่นกันแต่สิ่งที่เขาทำเข้าใจก็คือทักษะระดับอาณาจักรเพราะเขานั้นเป็นบุตรอาณาจักรแล้วและร่างกายนี้ก็เป็นเพียงแค่ร่างอวตารดังนั้นไม่มีทางที่เขาจะสามารถยกระดับรากฐานการเพาะได้แต่ถ้าเขาสามารถยกระดับทักษะระดับอาณาจักรร่างอวตารนี้ก็จะสามารถแข็งแกร่งขึ้นได้เป็นเรื่องปกติและในเวลานี้บุตรอาณาจักรครึ่งขั้นในขอบเขตจุลสิ่งผู้หนึ่งก็ได้ยกระดับเข้าสู่ขอบเขตแห่งการรวมรวมได้สำเร็จและคนผู้นี้ก็ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากโอจางจูเอ๋อนั่นเองและในวันนี้ความแข็งแกร่งของมนุษย์ก็ได้รับการยกระดับขึ้นเป็นอย่างมากมนุษย์ที่แท้จริงจำนวนมากต่างก็สามารถยกระดับกลายเป็นบุตรเทพเต่าได้สำเร็จส่วนบุตรเทพเต่าผู้ยงคอพันก็ได้ยกระดับกลายเป็นบุตรอาณาจักรถึงขั้นได้สำเร็จเช่นกันแต่ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่เวลาแห่งความศักดิ์สิทธิ์ของโลกโบราณต้องห้ามที่แท้จริงนั้นไม่ได้นานมากนักเพื่อเมื่อรูทางของต้นกำเนิดได้เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์และกฎเกณฑ์ต่างๆก็เริ่มมีความเสถียรมากยิ่งขึ้นโอกาสแห่งความศักดิ์สิทธิ์นี้ก็จะหายไปดังนั้นบุตรอาณาจักรครึ่งขั้นบรรพบุรุษตาที่เต่าและบรรพบุรุษที่แท้จริงที่กำลังฝึกฝนอยู่ต่างก็ตื่นขึ้นมาจากนิมิตของพวกเขาและพวกเขาก็ได้แต่ถอนหายใจออกมาทีละคนเพราะเวลาในการฝึกฝนภายในนิมิตของพวกเขานั้นมันสั้นมากเกินไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งปราจารย์กำมังกรเขานั้นเสียใจไปอย่างมากเพราะเขานั้นเกือบจะสามารถยกระดับกลายเป็นบุตรอาณาจักรได้แล้วในตอนนี้กระบวนการกระดอมรวมของวิถีทางกายภาพและวิถีของพลังงานต้องห้ามมันสามารถหลอมรวมเข้าด้วยกันได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าหากเขาได้รับเวลาที่มากกว่านี้เขาก็คงจะสามารถหลอมรวมมาเข้าด้วยกันได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้อย่างแน่นอนแต่สำหรับเย่เทียระดับการหลอมรวมของเขานั้นไม่ดีเท่ากับอาจารย์กรรมกรพอวิถีของร่างกายและวิถีของพลังงานต้องห้ามของเขานั้นมันแข็งแกร่งมากกว่าอาจารย์กรรมกรหลายเท่าดังนั้นความยากลำบากในการหลอมรวมของเขาจึงมีมากกว่าเท่าตัวแต่ในแง่ของความแข็งแกร่งเขานั้นเหนือกว่าอาจารย์กรรมกรไปอย่างมากในตอนนี้เย่เทียนได้ทำการหลอมรวมได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วดังนั้นความแข็งแกร่งของเขาจะได้แข็งแกร่งมากกว่าเดิมไปอย่างมากและภายในปัจจุบันความแข็งแกร่งของเขานั้นอาจจะได้กับบุตรอาณาจักรระดับทั่วไปแต่หลังจากที่เขาไปใช้งานวิธีของรูทางสูงสุดและร่างกายศักดิ์สิทธิ์ความเป็นอมตะและความเป็นนิรันดร์เขาจะสามารถที่จะกลับบุตรอาณาจักรระดับสูงและถ้าหากเขาใช้ทักษะสิทธิ์ใต้สีทองเย่เทียนก็เก่งว่าพลังการต่อสู้ของเขานั้นคงจะสามารถที่จะกลับมาบุตรอาณาจักรระดับสูงสุดเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ไม่ค้างนะครับผมพลังของเย่เทียนเพิ่มขึ้นมาเป็นอย่างมากเลยนะครับผมเอาละครับแล้วมาชมกันต่อกันในพรุ่งนี้ดีกว่านะครับผมถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวนะครับ